พูดถึงเรื่อง action เนี่ยนะครับแหมเรานี่เราก็เห็นคือในมุมหนึ่งอาจารย์ปูก็บ่นเราก็บ่นกันทุกวันว่ารัฐบาลไม่ทำนู่นทำนี่เลยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับ
ครับ มึงออกไปได้ไหมอ่ะ
เออคือคนเขาอยู่ในศูนย์พักพิงเนี่ยโอเคแหละเขามีข้าวกินมีที่นอนแต่มันไม่เหมือน
มันไม่ใช่ไง
สิบคนเกื้อไม่เท่าเนื้อตนหรอก
ครับ
นะครับงานการเขาอาชีพเขาเลือกสวนไร่นาเขาเป็นยังไง
เตียงนอนหมอนมุ้งเขาอ่ะ
นะ เออ
มันไม่ใช่ที่นี่
แต่ว่าเราเห็นอันหนึ่งนะที่เขา active กระตือรือร้นมากเลย
ครับ
คือการเล่นงานกันทางการเมืองกับฝั่งตรงข้าม
อืม
นะเรื่องเขากระโดงเอาแหละก็ว่ากันไปตามกฎหมายแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องแบบนี้ทำไมคุณภูมิธรรมแกกระฉับกระเฉง
ใช่
เร่งรัดกระชับฉับไวมากเลย
ครับ
นะฉับไวขัดกับบุคลิกของแกเวลาแกไปยืนต่อหน้ามาเลเซียไปแถลงข่าวที่มาเลเซีย
อืม
นะดูเงอะเงอะงะงะงุงงงงง
จ๋องจ๋องอ่ะ
เออจ๋องจ๋องคุณคุณกรณ์ใช้คำว่าจ๋อง
อืม ปลายแถวอ่ะ
อ่า เออดูไม่มีแบบสง่าผ่าเผยนะฮะตัวแทนประเทศชาติเลยแต่เรื่องเขากระโดงนี่คุณภูมิธรรมเดินสุดซอยจริงๆล่าสุดเนี่ยนะครับมีรายงานข่าวจากกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าในการประชุมครม.วันพรุ่งนี้นายภูมิธรรมเนี่ยจะเสนอบุคคลที่สมควรดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมที่ดินคนใหม่ให้ครม.พิจารณาหลังจากที่นายพรพจน์เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดินคนเดิมนะครับทำหนังสือขอย้ายตัวเองออกจากจากตำแหน่งกรณีไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินบริเวณเขากระโดงตำบลอีสานตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์โดยจะมีการเสนอแต่งตั้งนายเชษฐาโมสิกรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นสิงห์ดำรุ่น
อืม ครับ
สี่สิบสาม อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เพิ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินมาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมที่ดินเพื่อจัดการที่ดินเรื่องเรื่องที่ดินเขากระโดงแล้วก็จะมีการจัดทัพแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงเพื่อรองรับการเลือกตั้งครั้งหน้าโดยมีสิงห์คองหลอดที่เกษียณอายุในสิ้นเดือนกันยายนนะครับก็จะมีหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยสองเก้าอี้ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยสามเก้าอี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอีกสิบสามเก้าอี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกสองจังหวัดที่ว่างลงด้วยนะอ่าอันเนี้ย <coughs> ตามข่าวบอกว่ามทหนึ่งได้ย้ำว่าให้มีการย้ายจังหวัดที่เป็นเครือข่ายสีน้ำเงินนะ
อืม
คือไอ้เรื่องแบบเนี้ยเราก็ถามว่าเรื่องแปลกประหลาดไหม
อืม
ก็ไม่ใช่แปลกประหลาดอะไร
ไม่ ครับ
นะพรรคไหนขึ้นมาก็ต้องเอาคนของตัวเองแต่คำถามคือว่าสถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้
มันใช่เวลาไหม
เออเรื่องอื่นๆผมไม่เห็นพวกคุณ action อะไรแบบโอ้โหเร็วเลย
ครับ
อ่ะไม่ต้องพูดเรื่องสงครามเอาเขากระโดงก็ต้องคู่กับอะไร
ที่ดินอภัย
อ่าทำไมเงียบเชียบเลยอ่ะ
ทำไมทำเรื่องเดียว
เออไม่เห็นมีอะไรเลยแบบนี้นะคุณภูมิธรรมเนี่ยนะครับอยู่มาสามกระทรวงนะผลงานที่คนจำได้แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นผลงานที่ประเทศชาติไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะ
กินข้าวเน่า
กินข้าวเน่าสิบปี
อืม
นะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนี่นึกไม่ออกเลยทำอะไร
นึกไม่ออกเลยครับ
นะ
เพราะว่ามัวแต่เป็นเป็นพี่เลี้ยงให้องค์อิงอยู่
เออ เออ
คอยอุ้มองค์อิงเปลี่ยนผ้าอ้อมให้องค์อิงอยู่
นะ แล้วก็ยืนอยู่ข้างหลังเวลาแถลงข่าว
ใช่คอยกระซิบคอยเป็นกำลังใจ
นะ มาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยผลงานโดดเด่นอาทิตย์แรกเลยคือ
เด้งข้าราชการ
ย้าย ย้ายข้าราชการที่ถูกมองว่าเป็นคนของคุณอนุทินของภูมิใจไทยนะย้ายไปเป็นผู้ตรวจเสีย
อืม
ไปนั่งตบยุงเป็นผู้ตรวจสองกรม
ครับ
กรมที่เอ่อกรมปกครองกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ท้องถิ่น
อะไรแบบนี้นะกรมที่ดินก็
เพื่อเตรียมการเลือกตั้งไง
กรมที่ดินก็โดนเป็นรายต่อไปแน่นอนนะครับ
ครับ อืม ก็ไปศึกษากรณีคุณถวิลเปลี่ยนสีฟ้องยิ่งลักษณ์ได้เลย
อืม
ข้าราชการเหล่านี้อย่ายอม นี่มันไม่ใช่ระบบคุณธรรมมันเป็นระบบเจ้าใหญ่นายโต มึงทะเลาะกันเองทำไมมึงต้องมาลงที่ข้าราชการ เรื่องของกฎหมายใช้กฎหมายจัดการไปถ้าที่เขากระโดงมันต้องยึดคืนก็ยึดคืน
อืม
ที่อ่าวพายก็เป็นที่ธรณีสงฆ์ทำไมไม่ยึดคืน ที่เขากระโดงละเร็วเลยอ่าวพายนี่ตัดสินกันไปเรียบร้อยแล้วก่อนเขากระโดงด้วยซ้ำ ทำไมไม่ยึดคืนนะ ถ้าจะทำว่าเออกูมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายก็ทำให้มันเสมอหน้าให้มันเท่าเทียมกันสิไม่ใช่ทำแบบขี้ข้าเรื่องไหนเป็นภัยเป็นผลกระทบต่อนายกูกูไม่ทำเรื่องไหนที่จัดการศัตรูของนายกูได้กูทำนี่คือการเมืองสกปรกนี่คือการบริหารราชการแผ่นดินแบบมาเฟียไม่ใช่ระบบนิติรัฐนิติธรรมนะครับ